กลับมาพบกับนะครับซีรีส์รับมือได้ทุกสถานการณ์กับเทคนิคการบริหารโปรเจกต์ด้วยทักษะ Project Management จากหน้างานจริงนะครับ อันนี้จะเป็น อี พี ที่สองนะครับสำหรับในซีรีส์นี้นะครับโดย อี พี ที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนะครับการรับมือกับสถานการณ์ไม่คาดฝันในระหว่างการบริหารโปรเจกต์จากหน้างานจริงนะครับในขั้นตอนของการดำเนินงานนะครับการดูแลงานนะครับแล้วก็การปิดโปรเจกต์นะครับสำหรับผมนะครับผู้สอนก็ผมชื่อธนวัฒน์ปรัชญารุ่งโรจน์นะครับชื่อเล่นชื่ออาร์ตนะครับก็มีประสบการณ์ในสายงาน Project Management เนี่ยนะครับมามากกว่า สิบเอ็ด ปี และประสบการณ์รวมในสายงาน ไอ ที นะครับรวมๆประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับโดยประสบการณ์ของผมเนี่ยเคยบริหารโปรเจกต์นะครับในหลายๆธุรกิจเลยนะครับโดยในคอร์สนี้นะครับเรียนแล้วเนี่ยผู้เรียนได้อะไรบ้างนะครับก็คือจะได้เรียนรู้นะครับสถานการณ์นะครับจากหน้างานจริงในขั้นตอนตั้งแต่การดำเนินงานการติดตามผลนะครับไปจนถึงการปิดโครงการนะครับโดยสถานการณ์ที่หยิบยกขึ้นมานะครับมาเรียนแล้วก็สอนในคอร์สนี้เนี่ยก็จะเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับจริงๆจากประสบการณ์ของผมนะครับหรือว่าเหตุการณ์ที่ผมอาจจะเคยพบเจอมานะครับโดยสถานการณ์ต่างๆเนี่ยผมก็จะสอนแล้วก็ให้มุมมองผู้เรียนนะครับในวิธีเรื่องของการประเมินปัญหานะครับการวิเคราะห์ปัญหาแล้วก็การแก้ไขปัญหาเพื่อทำให้ผู้เรียนเนี่ย ได้นะครับรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆในงานของตัวเองเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับรวมถึงสามารถเอาวิธีคิดนะครับหรือว่าเนื้อหาในคอร์สเนี่ยไปประยุกต์ใช้กับงานของตัวเองได้ด้วยนะครับผมสำหรับคอร์สนี้เนี่ยเหมาะสำหรับใครบ้างนะครับก็คือเหมาะสำหรับ Project Manager หน้าใหม่นะครับที่อาจจะเพิ่งมารับงานในสายงานของ Project Management และต้องการศึกษาหาข้อมูลเพื่อที่จะไปต่อยอดการเรียนรู้ของตัวเองนะครับรวมถึงเพิ่ม skill หรือว่าเพิ่มความสามารถในการทำงานนะครับจากเดิมเนี่ยที่เรารู้อยู่แล้วนะครับให้เรารู้มากขึ้นและเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับรวมถึงคนที่อยากจะเปลี่ยนสายงานจากเดิมไม่เคยอยู่ในสายงานของ Project Management แต่ต้องการที่จะมองหาความก้าวหน้าในอาชีพการงานและเปลี่ยนตัวเองมาเป็น Project Manager นะครับก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้รวมถึงกลุ่มสุดท้ายเลยนะครับก็คือกลุ่มคนที่อาจจะไม่ได้อยู่ในสายนี้นะครับแต่อยากเรียนรู้ว่าในสายงาน Project Management เนี่ยเขาเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับและเรียนเพื่อไปพัฒนาการจัดการงานของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นนะครับผม โดยในคอร์สนี้เนี่ยนะครับจะสอนในขั้นตอนของการดำเนินงานการติดตามผลนะครับแล้วก็การปิดโครงการนะครับโดยเนื้อหาที่สอนเนี่ยจะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการบริหารจัดการ cost นะครับ time แล้วก็ quality ของโปรเจกต์นะครับ โดยหลักๆแล้วสถานการณ์ทั้งหมดที่หยิบยกขึ้นมาเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงจากประสบการณ์ของผมนะครับและก็จะช่วยนะครับผู้เรียนเนี่ยได้ทราบนะครับแล้วก็ มีการวิเคราะห์นะครับมุมมองต่างๆของปัญหาที่เกิดขึ้นและ ยกตัวอย่างการแก้ไขนะครับรวมไปถึงวิธีการเลือกตัวเลือกที่เหมาะสมในการแก้ปัญหานั้นๆนะครับสำหรับผู้เรียนถ้าพร้อมแล้วนะครับก็พบกันใน chapter ถัดไปได้เลยครับ